แต่ทำไมเราถึงถอยก็แปลว่าเราเสียเปรียบทันเราแทบว่าเรียกว่าเราเสียอย่างเดียวพูดเฉพาะในการยุติการรบมันเกิดจากอะไรผมไม่รู้เกิดจากไส้ศึกหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดจากรัฐบาลเรากับรัฐบาลเขาเหยียบตีนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะมีคนถามผมแยะเลยว่าวันนี้ ทำไม เล็กเนี่ยที่เขาเรียกว่าบิ๊กเล็กเนี่ยแปลว่าเล็กมากเหรอไม่รู้กันนะไอ้รัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็ยังไปแก้ตัวให้เขมรอีกว่าเอ้ยที่เขาบุกอาจจะเป็นว่าไม่ได้ตั้งใจหรือพูดง่ายภาษาชาวบ้านเขาเรียกนั่นเรียกปืนลั่นก็ได้เอาแม่งลั่นพ่อลั่นแม่งแม่งยิงก็มาชิบหายปั๊มน้ำมันโรงเรียนมัน30-40 แห่งปั๊มน้ำมันโดน โรงพยาบาลโดนตั้ง 30-40 แห่งรวมสถานพยาบาลด้วยนะมันยิงกันชิบหายหมดมันจะลั่นยังไงก็ไปช่วยเขา ฮะ รองนายกภูมิธรรมควบรัฐมนตรีมหาดไทยผู้ยิ่งใหญ่ก็ไปช่วยเขาอีก ก็ไปช่วยเขาอีกว่าพื้นที่มันเยอะมันตั้ง800 กิโลมันก็หยุดยิงแล้วมันก็ยังมียิงตามกันได้เราก็เลยงงเลยว่าเราเสียเปรียบในเรื่องข่าวสารอยู่แล้วเขาทำประชาสัมพันธ์ก่อนเราเขาทำสงครามจิตวิทยาก่อนเราเขาตีเราจนไม่ได้เรื่องแล้วเรายังดันไปช่วยเขาอีกทั้งรัฐมนตรีช่วยแล้วภูมิธรรมไอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยเนี่ยครับ ก็น่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่หยุดยิงเนี่ย เรา เสียเปรียบแน่นอนและโอกาสอย่างนี้ ไม่รู้จะมีขึ้นอีกหรือเปล่า เราก็กลับมาพูดกันถึงว่าเมื่อเจรจาได้แล้วเขาก็บอกว่าเป็นผลสำเร็จก็บิ๊กเล็กเขาบอกว่าผลสำเร็จนี่ครับแล้วก็พูดในคำเดียวกันนะแม้จะไม่รับข้อเสนอ เรื่องปราบสแกมเมอร์ซึ่งเขา ไม่ยอมปราบสแกมเมอร์ก็แปลว่าเขากับสแกมเมอร์รู้กันแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละแม่งเป็นคนบอกว่า เราเนี่ย ตั้งหากที่เป็นคนสนับสนุนสแกมเมอร์เพราะว่า เข้าไปจากทางบ้านเราเขาไม่มี เส้นทางบินจากต่างประเทศเข้ามาเพิ่งจะเริ่มอันแรกเนี่ยบินไป จีนหรืออะไรเนี่ยก็แปลว่าเราน่ะก็แปลว่าจริงเหรออย่างนั้นก็มองกลับว่าจริงเหรอวันนี้เราเนี่ย สนับสนุนสแกมเมอร์เหรอ แล้ววันนี้เมื่อเขาไม่เจรจาเราก็ยังบอกว่า ปราบสแกมเมอร์ไม่เราถึงไม่รับข้อเสนอก็ยังดีเก็บทุ่นระเบิดไม่เขาไม่เก็บก็เอากับเราก็ยังดีเราก็ยังได้ผมก็เลยงงว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วการเจรจา ที่ มาเลเมื่อครั้งแรกนะ หลายคนบอกว่าปาหีโดยเฉพาะหมอตุลหนึ่งถึงแม้เป็นหมอท่านวิเคราะห์ดีมากนะครับว่ามันรู้กันมาก่อนจบกันมาก่อนเพราะเป็นไปไม่ได้ที่การเจรจาจะหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วจบเลยนายภูมิธรรมก็อ่านแถลง50 วินาทีไอ้ฮุนหมาเน็ตมันก็พูด3 นาที59เกือบ4 นาทีมาล่อซะเต็มแม็กเลย เนี่ยเราก็เสียประโยชน์ตรงนี้ไปเกือบหมดเท่ากับว่าเราไปเปิดเวทีให้เขาแล้วเรายังเอาจีนเอาเรายังให้ไม่ใช่เราเอายังให้จีนแล้วก็ ให้สหรัฐเข้ามาอีกด้วยเนี่ยนะครับอ้าว ก็ถือว่าเรา เพลียงพล้ำทุกเรื่องยกเว้นเรื่องยุทธวิธีการประหารทั้งสามเราซึ่งชื่นชมแล้วเขาต้อง ไปเสียชีวิตกันเยอะพิทุพลภาพเยอะแล้วก็ออกมา มีข่าวว่าเราให้ถอยด้วยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยก็ไปกันเยอะแยะเลยนะครับการเจรจาที่จบลงเร็วอย่างนั้นในวันที่ประชุมที่มาเลเนี่ยมันน่าสงสัยว่าเขาจัดฉากกันไว้แล้ว